นะครับ ก็จะมีการจัดเก็บภาษีเรื่อง การปล่อยก๊าซคาร์บอนสู่บรรยากาศนะครับ ก็จะมี เกี่ยวกับมาตรการการจัดเก็บภาษี ก็อาจจะมีผลกระทบนะครับ เกี่ยวกับ ผู้ประกอบการเกี่ยวกับสภาอุตสาหกรรมนะครับ ก็ฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ทราบขยายความนะครับว่า จะจะเริ่มเก็บเมื่อไหร่ครับ
คือตอนนี้อยู่ระหว่างการศึกษานะครับ ก็ มีหลายหน่วยงานนะครับที่เกี่ยวข้องนะครับสรรพสามิตก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ เพราะเกี่ยวกับเรื่องการจะเก็บภาษีนะครับ อาจจะเป็นเครดิตเกี่ยวกับในการคืนภาษีได้อะไรลักษณะนี้นะครับ ก็กำลังอยู่ในระหว่างช่วงการศึกษานะครับ ก็ฝากทาง สภาอุตสาหกรรมช่วยลองลองดูอีกทีนะครับ
ก็เป็นเรื่องเสียสตังค์นะฮะเพราะว่าเพราะว่าถ้าเกิดจะประกาศยังไงต้องต้องมีการ ชี้แจงให้ทราบเพราะเรื่องนี้เรื่องเริ่มเริ่มเริ่มมีกระแสในในในวงการแล้วว่าจะเก็บภาษีคาร์บอนเครดิตนะฮะเพราะโรงงานนี้จะไม่เตรียมตัวเลย ไม่เกี่ยวเกี่ยวเรื่องเรื่อง ซีแบมเนี่ยมันเกี่ยวข้องโดยตรงนะฮะ ที่ถามเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์สุคำเนี่ยเพราะเรื่อง ซีแบมเนี่ยก็จะพูดกันยาวๆแบบว่าเรื่องภาษีเนี่ยค่อนข้างจะเร็ว นะฮะแล้วอุตสาหกรรมเองก็มีภาระค่อนข้างเยอะช่วงนี้เรื่องสิ่งแวดล้อมครับ อันนี้ถ้าเรื่องภาษีคาร์บอนเครดิตเนี่ย มันต้องไปเกี่ยวข้องเรื่องการติดตั้งโซลาร์ฟาร์มจะต้องมีเรื่องลดคาร์บอนเยอะหมดเลยฮะ ซึ่งบางโรงอุตสาหกรรมบางบางโรงทั่วประเทศนี่หลายเป็นหมื่นๆนะฮะ โรงขนาดใหญ่นี่ไม่ต้องห่วงนะครับ เอส ซี จี หรือปตทเนี่ยเขาทำอยู่แล้ว แต่คนที่โรงงานเล็กๆเป็นโรงตัวเล็กตัวน้อยครับเยอะ ถ้าท่านจะเก็บภาษีมาฝากทางทางสังคมสังคมเนี่ยฮะให้โทษกรมสรรพสามิตเลยฮะว่ายังไง ถ้าประกาศอันนี้มาน่าจะต้องมีการ แจ้งให้ทราบหรือประชาพิจารณ์อะไรให้สักหน่อยหนึ่งนะครับ
ครับคงมีการเข้าสภาครับคงตอนนี้อยู่ระหว่างทำระเบียบทำกฎหมายนะครับ เพื่อผ่านสภาอีกทีนะครับ